สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเขียนสัญญาณไฟจราจรข้ามถนนนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณของรถนะครับ เพียงอย่างเดียวนะครับ ยังไม่มีสัญญาณของคนข้ามถนนนะครับ เป็นเพียงแค่สัญญาณที่ให้รถนะครับวิ่งนะครับ การทำงานของโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ กดสวิตช์สตาร์ทครับ หลอดไฟจะทำงานนะครับเริ่มตั้งแต่สีเขียวทำงานต่อเนื่องไป สิบ วินาทีครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อสีเขียวทำงาน สิบ วินาที ก็จะเปลี่ยนเป็นไฟเขียวกระพริบนะครับ หก วินาทีนะครับ หก วินาที จากนั้นก็จะส่งสัญญาณมาให้สี เหลืองทำงานนะครับ เป็นเวลา ห้า วินาที จากนั้นก็จะส่งสัญญาณไปให้สีแดงทำงานเป็นเวลา สิบหก นาทีนะครับ แล้วก็จะกลับมาวนลูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มตั้งแต่การกำหนดหมายเลข input output นะครับผมจะกำหนดหมายเลข input ก่อนนะครับ input นะให้ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เป็นสวิตช์ start นะ เป็น push button switch เอ็กซ์ สอง นะครับ เป็น push button stop นะครับ output นะครับ output ก็จะมี ให้เป็น วาย หนึ่ง แล้วกันนะครับ เป็นหลอดไฟแลมป์สีเขียวนะครับ วาย สอง นะครับ เป็นหลอดไฟ สี ส้มนะครับ วาย สาม นะครับ เป็นหลอดไฟ สีแดงนะครับ อ่ะเราได้หมายเลข input output แล้วนะครับ อ่ะ input มี สอง ตัวคือ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง output มี สาม ตัวคือ วาย หนึ่ง วาย สอง วาย สาม ทีนี้เราก็จะมาเขียน timing diagram นะครับว่า การทำงานของหลอดไฟเนี่ยมันติดดับติดดับเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับบางทีก็ใช้เงื่อนไขก็ได้นะครับ แต่ ถ้าเรามองด้วย timing diagram เนี่ยเราจะมองภาพเป็นภาพเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นคำพูดเราอาจจะตีความหมายที่ต่างกันนะครับ อ่าผมก็จะ สร้าง ขึ้นมาตามศาสตร์เนาะเป็นเรื่องของเวลา ด้านนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็จะมี input เนาะก็จะเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เอ็กซ์ สอง วาย หนึ่ง วาย สอง วาย สาม อ่ะไม่พอเดี๋ยวขอต่อนะ อ่ะนี่เป็นแกนเวลานะครับ การทำงานของ สัญญาณพวกนี้มันทำงานเกี่ยวกับเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้อุปกรณ์ ที่มาเกี่ยวข้องเนี่ยคือตัว timer นะครับ นะ timer มาเกี่ยวข้อง อ่ะทีนี้ดูนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีหน่อยนะครับ อ่ะ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เป็นสวิตช์เนาะ อ่ะตอนแรกยังไม่มีสัญญาณเข้ามานะครับ ทุกอย่างไม่มีสัญญาณเลย เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะเมื่อกดสวิตช์นะครับ กดสวิตช์ เอ็กซ์ หนึ่ง อ่ะมีสัญญาณเข้ามาแล้ว แล้วก็ปล่อยมือนะครับ ตอนที่สัญญาณมันเข้าเนี่ย มันจะสั่งให้ output นะครับ วาย หนึ่ง ทำงานนะครับ อ่า ทำงาน ทำงานไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนไปหลอดไฟสีส้มเนี่ย ก็จะให้มันกระพริบนะครับ อ่า ก็จะให้มันกระพริบ อ่า พอกระพริบเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะส่งต่อสัญญาณมาให้กับ วาย สอง สีส้มนะครับ สีส้มเมื่อทำงานเสร็จปุ๊บก็จะส่งต่อสัญญาณมาให้กับ วาย สาม นะครับ วาย สาม คือสีแดงนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะมาใส่เวลาให้มันนะครับกำหนดเวลาให้มันว่าเราต้องการให้มันติดนานแค่ไหนนะครับ อ่า อย่างเช่น กรอบแรกเนาะ ตรงนี้เมื่อเรากดสวิตช์เนี่ยครั้งแรกเลยนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์นะครับ เริ่มต้นที่เวลา ศูนย์ วินาทีนะครับ แล้วก็สิ้นสุดที่เวลาเท่าไหร่ ที่หลอดไฟสีเขียวมันติดนะครับ แต่มันก็จะกระพริบนะครับ มันจะกระพริบนานเท่าไหร่ ก็ใส่เวลาให้มัน หลอดไฟสีส้มนานเท่าไหร่ สีแดงนานเท่าไหร่ ก็ใส่ให้มันนะครับ แค่นี้ครับ timing diagram นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะทำให้มันวนลูปนะครับ แล้วก็แค่ยกสัญญาณตัวนี้ไปต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้วิธีการรีเซ็ตโปรแกรมเพื่อให้มันมาเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับทีนี้เรากำหนดเวลานะครับ ถ้าสมมุติว่าผมกำหนดเวลาให้ ในส่วนของสีเขียวเนาะทำงานติดเป็นเวลาสัก สิบ วินาทีนะครับ สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็ให้มันกระพริบเนี่ย หก วินาทีนะครับ หก วินาที สัญญาณไฟสีส้มทำงานประมาณ ห้า วินาที แล้วก็สีแดงให้ทำงานเท่ากับสีเขียวนะครับ สีเขียวเนี่ยทำงานประมาณ สิบหก วินาทีก็ให้ทำงาน สิบหก วินาทีเท่ากันนะครับ อ่ะเลขที่กำหนดนี้เป็นเลขวินาที ทีเนี้ยเราจะเอาไปป้อนในโปรแกรมนะครับ ป้อนใน timer เนี่ยนะครับ ในส่วนของ timer เนี่ยนะครับ เราก็ต้องดูว่าการป้อนป้อนยังไงเนาะ การป้อนเขาให้ป้อนเป็นค่าคงที่ค่า k นะครับค่า k ซึ่ง หนึ่ง วินาทีเนี่ยก็คือ เค สิบ นะครับ เค สิบ หนึ่ง วินาที อย่างเช่นสมมุติว่าเราป้อนค่า เค สิบ เข้าไปเนี่ย มันก็หมายถึงว่ามันทำงาน หนึ่ง วินาทีนะครับ นับ หนึ่ง วินาที เพราะฉะนั้นถ้าเป็น อ่า สิบ ก็ต้องคูณ สิบ นะครับ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ วาย หนึ่ง ทำงาน สิบ วินาทีก็คือป้อนค่า เค หนึ่งร้อย เข้าไปนะครับ อ่า หก ก็คือ เค หกสิบ ห้า ก็คือ เค ห้าสิบ สิบหก ก็คือ เค หนึ่งร้อยหกสิบ นะ เพราะฉะนั้นในส่วนของ timer เราจะใช้ สี่ ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับ T ศูนย์แล้วกันนะครับ ตัวที่ สอง ก็ให้เป็น ที หนึ่ง ตัวที่ สาม ให้เป็น ที สอง ตัวที่ สี่ ให้เป็น ที สาม นะครับ เราจะใช้ timer อยู่ สี่ ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาอุปกรณ์พวกนี้แหละนะครับนะที่เรากำหนดมาใน Input สอง ตัว Output สาม ตัว แล้วก็ค่า timer อีก สาม ตัวไอ้อีก สี่ ตัวเนี่ยไปเขียนในโปรแกรมนะครับ ทีนี้เราไปทดลองในโปรแกรม จี เอ็กซ์ Works สอง ครับ หลังจากที่เราได้กำหนดหมายเลข Input Output แล้วก็ Timer นะครับ ต่อไปเราก็จะมาลองเขียนโปรแกรมใน จี เอ็กซ์ Works สอง นะครับ เริ่มตั้งแต่คำสั่ง start stop ธรรมดาครับ ให้สวิตช์ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เป็นสวิตช์ start เอ็กซ์ สอง นะครับ เป็นสวิตช์ stop output นะครับ ให้เป็น เอ็ม ศูนย์ อ่าเป็นวงจร start stop ธรรมดานะครับ อ่าเมื่อ เอ็ม ศูนย์ ทำงานนะครับ อ่าก็จะสั่งให้ timer ที่เรากำหนดค่าเมื่อกี้ในสี่ตัวในทำงานนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ ที ศูนย์ นะครับทำงานที่เวลา สิบ วินาทีนะครับ เค หนึ่งร้อย ที หนึ่ง ทำงานที่เวลา หก วินาทีครับ เค หกสิบ ที สอง นะครับทำงาน ห้าสิบ วินาที เค ห้าสิบ ที สาม ทำงานที่เวลา หนึ่งร้อยหกสิบ วินาทีนะครับ ก็คือค่า เค หนึ่งร้อยหกสิบ เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งร้อยหกสิบ วินาทีนะครับ สิบหก วินาทีนะ เค หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อ่าเมื่อ ที ศูนย์ นะครับทำงานเสร็จนะครับ ก็จะมาต่อการทำงานให้กับ ที หนึ่ง ครับ ก็ใส่หน้าสัมผัสของ ที ศูนย์ ให้ครับ ที หนึ่ง ทำงานเสร็จก็จะมาต่อให้ ที สอง ครับ ที สอง ทำงานเสร็จก็จะมาต่อให้ ที สาม ครับ อ่า ที สอง ทำงานเสร็จก็ต่อให้ ที สาม อ่าหลังจากนั้นนะครับ แล้วก็มาเขียน output ครับ อ่าเมื่อ เอ็ม ศูนย์ ทำงานนะครับ output y หนึ่ง ก็ทำงานครับ หลอดสีเขียวติดนะครับ อ่าเมื่อเวลาผ่านไป สิบ วินาทีนะครับ อ่า timer ตัว ที ศูนย์ เนี่ยก็จะตัดการทำงานของหลอดสีเขียวออกนะครับ จากสัญญาณไฟเขียวธรรมดานะครับ ก็ให้มันเป็นไฟเขียวกระพริบนะครับอ่าเมื่อ ที ศูนย์ ตัดการทำงานปุ๊บนะครับ ก็จะมาต่อให้สัญญาณไฟกระพริบครับ ที ศูนย์ สัญญาณไฟกระพริบนะครับ อ่ามีวงจรที่ผมได้เขียนไว้แล้วนะครับ เป็นโปรแกรมไฟกระพริบนะครับ หรือใครจะใช้บิตรีเลย์พิเศษก็ได้นะครับ ถ้ากระพริบติดดับ หนึ่ง วินาทีสลับกันให้ใช้รีเลย์พิเศษก็ได้นะครับ ผมจะใช้ เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม นะครับ เข้ามาคั่นแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วมันก็จะทำงานไปเรื่อยครับกระพริบไปเรื่อยๆนะครับ มันจะหยุดนะครับ ก็ต่อเมื่อมันนับครบเวลา หก วินาทีนะครับ ก็จะให้ ที หนึ่ง เนี่ยมาตัดการทำงานออกนะครับ ที หนึ่ง ตัดการทำงานออก อ่าแค่นี้นะครับเราก็จะได้ไฟสีเขียวติดนาน สิบ วินาที แล้วก็กระพริบ หก วินาทีนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อไฟกระพริบสีเขียวดับลงไปนะครับ อ่าดับลงไปแล้วนะครับ ที ศูนย์ ไอ ที หนึ่ง นะครับ ก็จะมาต่อการทำงานให้กับ output นะครับ วาย สอง หลอดไฟสีส้มนะครับอ่าต่อให้ทำงาน ห้า วินาทีนะครับ ที สอง นะครับก็จะมาสั่งตัด นะครับการทำงานของ output ไฟสีส้มนะครับ หลังจากนั้น อ่าเมื่อ output y สอง เนี่ยหยุดทำงานนะครับ timer นะครับ ตัว ที สอง เนี่ยนะครับก็จะมาสั่งให้ output นะครับสีแดงนะครับ วาย สาม ทำงาน เมื่อสีแดงทำงานเป็นเวลา สิบ วินาที ก็จะสั่ง reset ระบบเพื่อให้กลับมาเริ่มต้นที่สีเขียวใหม่นะครับ ผมก็จะเอา contact ปกติปิดนะครับของ timer ที สาม นะครับ มา reset timer ทั้งหมดนะครับ อ่า reset timer ทั้งหมดนะครับ ก็จะได้โปรแกรมออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเขียนโปรแกรมกันดูนะครับ ทีนี้มาดู การ simulation ดูนะครับว่า โปรแกรมเนี้ยที่เราเขียนเนี่ยมันได้ตรงตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับทำการ build ครับกด เอฟ สี่ ครับ compile หนึ่งรอบนะครับ ขึ้นสีขาวทั้งหมดแสดงว่าโปรแกรมเรา compile ผ่านนะครับ จากนั้นก็ก็ทำการ start การ simulation ครับ ผมจะใช้ร่วมกับโปรแกรม จี ที Designer สาม นะครับ ซึ่งผมได้เขียนหน้าจอไว้แล้วเนาะเพื่อการแสดงผลที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ กดสวิตช์ สตาร์ทนะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ อ่ะหลอดไฟสีเขียวติดครับ ติดเป็นเวลา สิบ วินาทีครับอ่ะสังเกตดู ที ศูนย์ เริ่มนับครับ นับไปเรื่อยๆครับ อ่ะสิบวิปุ๊บก็จะเปลี่ยนมาเป็นกระพริบครับ กระพริบประมาณหกวินะครับ ก็จะส่งสัญญาณมาให้ไฟสีเหลืองครับ พอสีเหลืองดับปุ๊บนะครับ ก็จะส่งสัญญาณมาให้ไฟสีแดงครับ สีแดงก็จะติดไปเรื่อยๆครับอ่า timer ที สาม นับถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ หรือ สิบหก วินาทีเมื่อไหร่นะครับ ที สาม เนี่ยก็จะมาสั่ง reset timer ทั้งหมดนะครับ เพื่อกลับไปเริ่มสัญญาณไฟสีเขียวใหม่ อ่ะก็จะกลับไปวน loop แบบนี้นะครับ การเขียนโปรแกรม พี แอล ซี นะครับ เราจะเขียนเป็น sequence นะครับ เราต้องรู้ว่ามันจบรอบที่ตรงไหนนะครับ มันซ้ำที่ตรงไหนนะครับ เราเขียนแค่นั้นนะครับ ถ้าใครเขียนยืดไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่ดู timing diagram เลยนะครับ หรือไม่ดูเงื่อนไขเลยเนี่ย โปรแกรมเราจะยืดครับ มันจะยาวนะครับสำหรับสัญญาณไฟจราจรข้ามถนนก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่สัญญาณของรถนะครับนะมันจะมีสัญญาณที่ให้คนข้ามถนนด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับคนข้ามถนนให้ดูอีกนะครับ ซึ่งบวกกับโปรแกรมนี้ด้วยนะครับทำให้โปรแกรมเราสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ